ในคลิปนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในหัวข้อที่กำลังเป็นที่สนใจของวงการความมั่นคง และเทคโนโลยีทางทหาร ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันสี่สิบสอง เราจะสรุปภาพรวมตั้งแต่ที่มาแนวคิดการออกแบบบทบาททางยุทธศาสตร์ ผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ และข้อถกเถียงทางจริยธรรมที่ตามมา โดยนำเสนอในรูปแบบเชิงวิเคราะห์และข้อมูลเชิงภาพรวมที่ไม่ลงรายละเอียดทางเทคนิคที่เสี่ยงต่อการนำไปใช้ในทางที่ผิด ภาพรวมทั่วไปของขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันสี่สิบสอง ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ สองพันสี่สิบสอง เป็นชื่อเรียกที่ใช้สำหรับระบบขีปนาวุธ ขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบในช่วงต้นทศวรรษ สองพันสี่สิบ โดยมุ่งเน้นความสามารถในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง และเพิ่มความยืดหยุ่นในทางยุทธศาสตร์จุดเด่นของระบบรุ่นนี้ไม่ได้อยู่ที่การทำลายล้างเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการรวมเอาเทคโนโลยีหลายด้านเข้าด้วยกันเช่น ระบบนำทางเชิงขั้นสูงการลดการตรวจจับจากเรดาร์และการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างแพลตฟอร์ม Network ซี อี เอ็น ที ไอ ซี ซึ่งช่วยให้สามารถปฏิบัติการร่วมกับหน่วยอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดประสงค์และแนวคิดการพัฒนา แรงขับเคลื่อนหลักที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาขีปนาวุธหนักรุ่นนี้มีตั้งแต่ความต้องการเพิ่มศักยภาพ การยับยั้ง deterrence ไปจนถึงการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนรูปแบบ เช่นเป้าหมายที่กระจายตัวหรือโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร อุตสาหกรรมที่อยู่ห่างไกลแนวคิดการออกแบบเน้นไปที่การสร้างระบบที่มีความยืดหยุ่น สามารถบรรทุกหัวรบหลากหลายประเภทในระดับเชิงนโยบาย Policy Level Option และสามารถปรับการปฏิบัติการตามสถานการณ์ได้ โดยไม่ต้องแก้ไขฮาร์ดแวร์หลัก การออกแบบเชิงสถาปัตยกรรม ภาพรวมไม่ลงรายละเอียดปฏิบัติการ ในระดับภาพรวมสถาปัตยกรรมของระบบรุ่น สองพันสี่สิบสอง ผสานเทคโนโลยีหลายด้านเข้าด้วยกัน เช่น การใช้เซ็นเซอร์หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มความต้านทานต่อการรบกวน การเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลสนามรบ และการใช้ซอฟต์แวร์ควบคุมที่สามารถอัปเดตได้จากระยะไกลจุดสำคัญ คือการออกแบบเพื่อให้สามารถบำรุงรักษาปรับอัปเกรด และนำไปใช้ร่วมกับแพลตฟอร์มหลายประเภทได้ง่ายขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนหลักมากนัก ซึ่งเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับการลดต้นทุนตลอดวงจรชีวิต Life Cycle Cost บทบาททางยุทธศาสตร์และการยับยั้ง ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่มีบทบาทสำคัญในเชิงยับยั้ง และการส่งสัญญาณทางทหาร ต่อศัตรูการมีระบบที่สามและการประจำการ การทดสอบบินของ ดี เอฟ หนึ่ง ถูกบันทึกไว้ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยการยิงต้นแบบและการทดลองจำนวนจำกัด การผลิตจริงมีอยู่ในปริมาณจำกัด และระบบนี้ไม่ได้ประจำการยาวนาน ถูกทดแทนด้วยโครงการต่อมาที่มีช่วงและความสามารถเพิ่มขึ้นเช่น ดี เอฟ สอง และตระกูล ดี เอฟ รุ่นต่อต่อมา ซึ่งพัฒนาให้มีความหลากหลายทั้งในด้านระยะและการปรับใช้ ความหมายเชิงประวัติศาสตร์และยุทธศาสตร์ แม้ ดี เอฟ หนึ่ง จะไม่ใช่ระบบที่ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายหรือยาวนานแต่มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ และเชิงปฏิบัติอย่างมาก ต่อการพัฒนาความสามารถด้านขีปนาวุธของจีน เป็นก้าวแรกที่ช่วยสร้างฐานความรู้บุคลากรและโครงสร้างพื้นฐานสำหรับการออกแบบและผลิตขีปนาวุธรุ่นต่อๆมา ซึ่งในระยะยาวส่งผลต่อสถานะทางยุทธศาสตร์ของจีน ในภูมิภาคและในเวทีโลก มรดกด้านเทคโนโลยีและบทเรียน บทเรียนจากโครงการ ดี เอฟ หนึ่ง ไม่ได้อยู่แค่ตัวเทคโนโลยีแต่ยังรวมถึงการพึ่งตนเองด้านอุตสาหกรรมการทหาร การถ่ายทอดความรู้เชิงวิศวกรรม และการจัดตั้งสถาบันวิจัยที่ต่อยอดสู่โครงการที่ซับซ้อนขึ้น การพัฒนา ดี เอฟ หนึ่ง สะท้อนความพยายามของจีนในการเรียนรู้จากแบบแผนต่างประเทศแล้วค่อยๆ สร้างนวัตกรรมและปรับให้เข้ากับบริบทของตนเอง สรุปบทส่งท้ายสำหรับผู้ชม ดี เอฟ หนึ่ง คือบทเริ่มต้นที่มีความสำคัญแม้อายุการใช้งานสั้นและจำนวนจำกัด แต่มันคือก้าวแรกของสายผลิตภัณฑ์ดองเฟง ซึ่งต่อมาเติบโตจนกลายเป็นตระกูลขีปนาวุธที่หลากหลาย และมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ระดับภูมิภาคและโลก การเข้าใจ ดี เอฟ หนึ่ง จึงไม่ใช่เพียงรู้จักระบบทางทหารเท่านั้นแต่ยังเป็นการมองเห็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางด้านเทคโนโลยี และนโยบายที่เปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทางทหารได้ ถ้าต้องการฉันสามารถขยายสคริปต์ให้ยาวขึ้นเน้นมุมมองเชิงเทคนิคเชิงปริมาณมากขึ้น หรือเพิ่มส่วนคำถามปลายวิดีโอ แจ้งรูปแบบที่ต้องการได้เลย